ต่อทีนี้ มาพิจารณามาเรียนรู้ ความเป็นกายความเป็นสัญญาเนี่ย นะถ้าอ่านวิญญาณฐิติ 7ก็มีเรื่องกายเรื่องสัญญา กายต่างกันสัญญาต่างกัน กายต่างกันสัญญาอย่างเดียวกัน กายอย่างเดียวกันสัญญาต่างกันอะไรเนี่ยกับสัตตวาส 9ก็เหมือนกัน มีพวกนี้เหมือนกัน ทีนี้ สัตตวาส 9นี่คือคนปฏิบัติ โดย มิจฉาทิฏฐิกันก็เลยเหลือความเป็นสัตว์ ส่วนศาสนาพระพุทธเจ้านั้นล้างความเป็นสัตว์ ที่จะล้างความเป็นสัตว์ได้ ต้องปฏิบัติวิญญาณฐิติ วิญญาณฐิติมี 7ไม่ใช่ 9สัตตวาส 9มีเลยมีมากกว่าวิญญาณฐิติ 7อยู่ 2ตัว คืออสัญญีสัตว์ กับเนวสัญญานาสัญญายตนะสัตว์ นะอสัญญีสัตว์กับเนวสัญญานาสัญญายตนะสัตว์ ในวิญญาณ 7ไม่มีอสัญญีสัตว์ ไม่มีเนวสัญญานาสัญญายตนะสัตว์ เท่านี้นะผู้มีสภาวะอย่างอาตมาเนี่ยก็เห็นแล้วว่า ไปหลับตานะ หรือ ไปจะลืมจะหลับตาแล้วคุณจะใช้สัญญาเรียนรู้รูปฌานก็ตาม มันโมฆะไปทั้งหมดเป็นสัตว์อยู่ทั้งหมดเลย นะเป็นรูปฌาน หลับตาแล้วก็มีสัญญากำหนดธรรมก็ตามคุณก็ได้แค่นั้นน่ะเสร็จแล้วคุณก็จะต้องดับให้เป็นสัญญา ดับสัญญาไป เพราะเมื่อคุณไปอธิบาย พวกหลับตานี่นะอธิบายรูปฌานนั่นนะสัญญากำหนดรู้รูปฌานสี่แล้ว คุณไปอธิบายอรูปฌานสี่คุณก็ไปดับอีก สุดท้าย ในสัตวาส 9นี่มันไม่มี สัญญาเวทยิตานิโรธนะ มันไม่มีนิโรธโดยมีสัญญา สัญญาเวทยิตานิโรธหมายความว่าสัญญาเคล้าเคลียอารมณ์ เวทยิตานี่คือเวทนามีเวทนาสัญญามีเวทนาเรียนรู้ในเวทนารู้ทั้งหมดแล้วก็รู้นิโรธที่ดับได้ก็เพราะเรียนรู้เวทนาสัญญาเวทยิตานิโรธเนี่ย แต่สัตวาส 9นี่ไม่มีหรอก มีอยู่ในอนุปปวิหาร 9นั่นคือสัมมาทิฏฐิ เมื่อเขาเข้าใจ มีทิฏฐิผิดสัญญาผิดกายผิด เขาก็ไปเรียน อนุปวิหาร 9ผิด จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิในอนุปวิหาร 9ก็เป็นฌานผู้หลับตาก็เอาหลับตามาอธิบายอนุปวิหาร 9ผิด อนุปวิหาร 9ของพระเจ้านั้นสัมมาทิฏฐิ นะ ทีนี้ วิญญาณฐิติ 7นี่แหละเป็นสัมมาทิฏฐิ ส่วนสัตตวาส 9 นั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ วิญญาณฐิติแปลว่าวิญญาณตั้งอยู่มีวิญญาณตั้งอยู่ มีวิญญาณ ร่วมอยู่ด้วย มีวิญญาณเป็นแดนเกิดเป็นฐีติหรือเป็นสัมภวะเป็นปัปภวะ ไม่ใช่ไม่มีวิญญาณ หรือไม่ใช่วิญญาณล่องลอยสัมภเวสี คือวิญญาณไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีที่ตั้ง มีที่ตั้งหมายความว่า ต้องมีตา วิญญาณก็ต้องมีตากระทบรูปแล้วก็ จึงเป็นฐานเป็นที่ตั้งแห่งการปฏิบัติ หูกระทบเสียง ก็เป็นฐานเป็นที่ตั้งในการปฏิบัติทิฏฐินี่เป็นฐานในปัจทิฏฐิก็แปลว่าตั้ง ก็เป็นฐานเป็นที่เป็นแหล่งที่จะปฏิบัติที่จะปฏิบัติ นี่คุณไม่มีคุณเป็นวิญญาณล่องลอยคุณเป็นวิญญาณไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายคุณไม่มีที่เกาะไม่มีที่ยึดไม่มีที่ตั้งที่จะให้เกิดการรู้วิญญาณ เหมือนภิกษุสาติ ที่บอกว่า เรารู้แล้ววิญญาณอะไรของเขาอะ ภิกษุสาติ พระไตรปิฎกเล่มไหนไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว
เล่ม12
อ๋อ ภิกษุสาติอ้าวนี่ดีอ่านภิกษุสาติเลย เนี่ย ภิกษุสาติมีทิฏฐิอันลามกนี่แน่ เป็นเรียกว่าปาปตังทิฏฐิกตังภาษาบาลีท่านแปลมาเป็นทิฏฐิอันลามกปาปตังทิฏฐิกตัง ปาปกังก็คือบาปนะท่านแปลว่าลามก ภิกษุสาติมีทิฏฐิอันลามกเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า ก็หมายเขาพูดเปิด เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมนี่คุยโม้แล้วเราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคแสดงทรงแสดงนะเรารู้ว่าตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอย่างไรเรารู้ทั่วถึงหมดแล้วมาว่างั้นเลยนะว่าวิญญาณนี้นั่นแหละวิญญาณนะพูดตัววิญญาณเนี่ยวิญญาณนี้นั่นแหละ ย่อมท่องเที่ยวล่องลอยไปท่องเที่ยวแล่นไป ไม่ใช่อื่นเพราะวิญญาณนี่คือวิญญาณสัมภเวสีวิญญาณที่ล่องลอยไปไม่มีที่ตั้ง ไม่มีที่เกาะไม่มีที่เกิด ล่องลอยเป็นสัมภเวสี ท่องเที่ยวไปแล่นไปไม่ใช่อื่น นี่ก็มาพูดปิดนี่คือวิญญาณตามที่ ภิกษุสาติเขาเข้าใจ ภิกษุเหล่านั้น นะภิกษุเพื่อนๆอื่นๆภิกษุเหล่านั้นปรารถนาจะปลดเปลื้องภิกษุสาติจากทิฏฐินั้น เห็นว่า ภิกษุอื่นเขาไม่ได้เข้าใจผิดเหมือนอย่างภิกษุสาติ สมัยโน้นนะสมัยพระเจ้าที่สอนทรงสอนเรียนแล้วถ้าเดรัจฉีก็จะเป็นอย่างสาติเนี่ยเหมือนสมัยนี้แหละ ที่นั่งหลับตาสะกดจิต เป็นเดรัจฉีเนี่ยเหมือนสมัยนี้เนี่ยเหมือนกับเหมือนสมัยโน้น นะทีนี้พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาของพระองค์ภิกษุทั้งหลายเขาก็สมาธิฐิแต่สาตินี่ยังไปเป็นเดรัจฉีอยู่เลย ภิกษุเหล่านั้นก็ปรารถนาจะปลดเปลื้องภิกษุสาติจากทิฏฐินั้นจึงซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนว่าท่าน อย่ากล่าวอย่างนี้ ท่านอย่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาค การกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย เพราะพระผู้มีพระภาคมิได้ตรัสอย่างนี้เลย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนถึงวิญญาณที่จะล่องลอยไปท่องเที่ยวไปแล่นไปหรือเป็นวิญญาณที่จะอยู่ในภพในชาติไม่ออกมาเป็นที่ตั้งตาทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่อาตมาขยายความนะพวกนี้ แต่ในพระไตรปิฎกท่านไม่มีขยายความ นะ ดูก็แล้วท่านสัตถาติ วิญญาณอาศัยปัจจัยประชุมกันเกิดขึ้นต้องมีเหตุปัจจัยประชุมกันเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าตรัสแล้วโดยปริยายเป็นอเนก ความเกิดแห่งวิญญาณ เว้นจากปัจจัยไม่ได้มี เพราะวิญญาณจะเกิดได้ต้องมีปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยต้องมีสภาพกระทบสัมผัสสอง นี่อาตมาขยายความ แต่ทีนี้ถ้าเรียนกันมันไม่มี
หัก
นะ
ขาเก้าอี้หักครับ
ขาเก้าอี้หักเหรอ โอ้โหนั่งฟังธรรมกันทำไม ฟังจนขาเก้าอี้หัก
ล้มเลย
ล้มเลยอ้าวบาดเจ็บไหมเจ็บไหม
คน
แขนเคล็ดขาเคล็ดไหม ดูกันที่ ไม่เป็นไร แสดงว่าร่างกายแข็งแรงดี อาตมาพูดแล้วนี่มันเป็นรายละเอียดที่ไปแก้ไขความเข้าใจผิดกัน เข้าใจผิดกันนานมาก อาตมาบอกแล้วเมื่อกี้ว่าวิญญาณฐิติ 7เนี่ย วิญญาณฐิติ 7เรียนแล้วแค่7นะแค่7วิญญาณฐิติ 7มีอะไรบ้าง 1กายต่างกันสัญญาต่างกัน 2กายต่างกันสัญญาอย่างเดียวกัน 3กายอย่างเดียวกันสัญญาต่างกัน 4กายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกัน 5อากาสานัญจายตนะ 6วิญญาณัญจายตนะ 7อกินจัญญายตนะ จบ ไม่มีเนวสัญญานาสัญญายตนะ และแถมให้ว่า เพราะไม่จำเป็นต้องมีสัญญาเวทยิตนิโรธเพราะเมื่อเรียนเปิดตา มีวิญญาณ มีวิญญาณมีตาหูจมูกลิ้นกายเป็นที่ตั้งแล้ว มีวิญญาณ ต้องมีเหตุปัจจัยตากระทบรูปหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสทั้งหมดปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจึงปฏิบัติ กายกับสัญญากำหนดรู้ไปทั้งหมดได้ทั้ง4ข้อต้น เหลือรายละเอียด ละเอียดไปถึงอากาศความว่าง และก็วิญญาณธาตุรู้ กับ วิญญาณ อากาศคือความว่าง พระพุทธเจ้าท่านสอนหนึ่งว่างใส สองอกินจัญญะ ไม่มีอะไรนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มีกิเลส อากาสานัญจายตนะว่างว่างจากอะไรว่างจากกิเลส เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนรู้วิญญาณนี่แหละกระทบสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็เรียนกิเลสกิเลสจนกระทั่งกิเลสหมด สว่างใส ความสว่างใสอากาศเป็นสว่างว่างใสนี่คือจิตมันว่างแล้วสะอาดว่างสบาย แล้วก็มาบอกอีกมุมหนึ่ง มันใสมันสะอาดว่างเพราะอะไรเพราะมันไม่มีอกินจัญญา ไม่มีนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มี ไม่มีอะไรก็ไม่มีกิเลสนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรียนรู้วิญญาณฐิติ 7แล้ว พอไม่มีกิเลสหมดเกลี้ยงเลยจิตว่างแล้วเป็นอุเบกขา อากาศสะอาดเป็นจิตว่างจิตสะอาด ปริสุทธาประโยชน์ตามุตุกัมยาปภัสรา วิญญาณก็สะอาดบริสุทธิ์เป็นวิญญาณ ตัวที่ มีผลสำเร็จถึง วิญญาณบริสุทธิ์ ประโยชน์ตาแม้จะ เกี่ยวข้องทำงาน มีเหตุปัจจัยอะไรอีก ก็ยังบริสุทธิ์อยู่อย่างเดิม ยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อมีปัญญาเมื่อทำสำเร็จ